ตื่นแล้วเนาะอ่า พร้อมไหมเนี่ยดูไม่กระปรี้กระเปร่าเลยวันนี้ ฮะอ่ะแผนที่นี้จดไปหรือยังคำว่าแผนที่ความหมายของแผนที่จดไปแล้วไม่ต้องจดไปแล้วนะคะวันนี้จดแล้วเอามาทวนเฉยๆว่าแผนที่คือเครื่องมือที่ใช้บอกตำแหน่งของอะไร ของทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่อยู่บนพื้นผิวโลกนะคะด้วยการทำยังไงมา ด้วยการย่อส่วนลงมาแล้วก็ใช้อะไรแทน ใช้อะไรแทน ใช้สัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆถูกไหมเช่นถนนก็มีสัญลักษณ์ที่ใช้แทนถนนคืออะไร เส้นสีอะไรดี สีแดง อ่าแม่น้ำเป็นเส้นสีอะไร สีฟ้าแหล่งน้ำเป็นยังไง เออแหล่งน้ำก็เป็นรูปเหมือนเป็นลักษณะคล้ายๆแหล่งน้ำนั้นๆใช่ไหมแต่จะมีสีอะไรอยู่ด้วยสีฟ้านะคะมีอะไรอีก พื้นที่สูงมากๆใช้แทนด้วยสีอะไร สีอะไรสูงมากๆที่เป็นภูเขาสูง สีส้มส้ม แต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่มีป่าไม้หนาแน่นเยอะๆอ่านั่นแหละเขาจะมีลักษณะการใช้สีที่ต่างกันนะคะเดี๋ยวมาดูองค์ประกอบนิดนึง องค์ประกอบของแผนที่คิดว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้มีหนึ่งค่ะก็คือ ยังไม่ต้องจดนะคะนี่ยังไม่ต้องจดนะ รู้จักไหม อย่างแรกคืออะไร ชื่อของแผนที่รู้จักไหม อย่างเมื่อกี้นี้แผนที่ฉบับแรกที่เราเห็นที่อยู่บนจอ แผนที่ประเทศไทยคือชื่อใช่ไหม ใช่ อ่าอ่าไปดูต่อซิมีอะไรอีกมาตราส่วนมีไหมเมื่อกี้มีมาตราส่วนไหม มีมาตราส่วนคือสิ่งที่บอก การย่อพื้นที่ลงมาว่าสมมติหนึ่งเซนติเมตรในแผนที่เนี่ยอาจจะเท่ากับ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรก็ได้ ห้าหมื่น กิโลเมตรก็ได้แล้วแต่ว่าแผนที่ฉบับไหนจะย่อส่วนเท่าไหร่ อย่างในแผนที่โลก รู้จักแผนที่โลกไหม ในลูกโลกรู้จักลูกโลกไหม อ่ะถ้าเกิดว่าในแผนที่โลกในลูกโลกเราไม่ย่อส่วนลงมาเราจะวาดลงไปหมดไหม ไม่หมดอย่างเช่นแผนที่ประเทศไทยถ้าเราไม่ใช้มาตราส่วนในการย่อส่วน เราจะวาดใส่อะไรกันดีใส่ท้องฟ้าดีไหม ได้ไหม มันจะใหญ่มากเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะย่อส่วนลงมาทำให้เราเห็นว่าลักษณะของประเทศไทยเป็นยังไงลักษณะทางภูมิศาสตร์เป็นยังไงลักษณะทางกายภาพเป็นยังไงนั่นเองอ่ะไปดูต่อมีอะไรอีก อะไรคะหนึ่งสาม อ้าวสัญลักษณ์อย่างเช่นในแผนที่ถ้าเห็นสัญลักษณ์กากบาท รู้จักกากบาทไหม เป็นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายบวกอย่างเงี้ย จะแทนสัญลักษณ์ของอะไร เอ๊ะ เอ๊ะเครื่องหมายบวกสีแดงๆ ที่ไหนเขามีนะสถานพยาบาลใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ่า โรงพยาบาล บางทีครั้งที่แล้วสัญลักษณ์ที่เราใช้เป็นรูปดาว รูปดาว อยู่ในอำเภอ หนึ่ง แทนสัญลักษณ์ของ สถานที่ท่องเที่ยว จำได้ไหมครั้งที่แล้ว รูปรถไฟ หัวรถไฟ แทนอะไร สถานีรถไฟ เออ งงไหมจำได้ไหม พอนึกออกปะ พอนึกออกนะ พอดีไม่ได้เอารูปมาเดี๋ยวจะมีรูปอีกต่างหากอ่าที่ต่อไปมีอะไรอีก สี สุดท้ายก็คือ ทิศจำได้ไหมทิศมีทิศอะไรบ้างที่เราเรียนรู้กันไป ทิศเหนือทิศอะไรอีก ทิศใต้ ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกอ่ะให้นักเรียนเขียนแค่คำว่าองค์ประกอบของแผนที่ลงไปอย่างเดียวก่อน เขียนแค่คำว่าองค์ประกอบของแผนที่นะคะ เรียบร้อยยัง องค์ประกอบของแผนที่นะ จริงๆแล้วองค์ประกอบของแผนที่นะคะยังมีอยู่อีกมากมายเลยนะแล้วแต่ว่าแผนที่ชนิดไหนจะใช้อะไรและเขาก็จะกำหนดมาในแผนที่ของเขานั่นแหละว่าแผนที่ฉบับนี้เป็นแผนที่ลักษณะเอ่อ ความหนาแน่นของป่าไม้เขาก็จะแทนด้วยสีเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ เรียบร้อยยังไปต่อเลยนะ องค์ประกอบของแผนที่อย่างที่หนึ่งมาดูกันหน้าตาอย่างที่หนึ่งของแผนที่ อย่างนี้ อย่างนี้เป็นแผนที่อะไร แผนที่อะไร อำเภออะไร อำเภอละงูแผนที่ฉบับนี้เป็นที่เราเห็นอยู่นี้คือการบอกบอกอะไร บอกชื่อของแผนที่ใช่ไหม ชื่อของแผนที่ก็จะระบุว่าแผนที่นี้เป็นแผนที่อะไรบอกอะไรนั่นเองนะคะ อ่ะเขียนไว้นิดนึงมาหนึ่งชื่อแผนที่ อ่าในอำเภอนี้นะคะเขาก็จะบอกในแผนที่ฉบับนี้เขาจะบอกว่าแผนที่ฉบับนี้เนี่ยเป็นแผนที่อำเภอ พอบอกว่าเป็นแผนที่อำเภอเสร็จแล้วเขาก็เลยบอกว่าเรารู้จักหรือยังว่าแผนที่นี้เป็นแผนที่อะไร แผนที่บอกลักษณะที่ตั้งของอำเภอละงูนั่นเองนะ นี่คือชื่อแผนที่อ้าวต่อไป มีอะไรอีกนะ อะไรอีกนะ อะไรอีกนะ โอ้โหจำได้เก่งมากอาเขียนไว้นิดนึงก็คือมาตราส่วนสองคือมาตราส่วนมาตราส่วนจะช่วยบอกอัตราส่วนระยะทางที่ย่อลงในแผนที่กับระยะทางจริงในภูมิประเทศเขียนแค่ไหนดี อ่าเขียนแค่ที่ขีดเส้นใต้ก็ได้แต่ถ้าใครอยากจะเป็นแบบจดบันทึกสั้นๆหรือ short note สั้นๆก็สามารถทำได้นะคะ อาจจะเขียนเพิ่มว่าบอกอัตราส่วนของระยะทางก็ได้หรือถ้าแค่คำว่ามาตราส่วนแล้วเข้าใจก็แค่นั้นพอ ดีไหม ไม่ต้องจดทั้งหมดก็ได้ อ่ะอย่างนี้ อย่างนี้ต้องเป็นแผนที่อะไรแน่เลย แผนที่อะไรแน่เลย แผนที่ประเทศไทยโดยอำเภอเมื่อกี้เนี่ยอำเภออะไรนะ อำเภอละงูอยู่ในประเทศไทยไหม อยู่เขาย่อส่วนโดยใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อเท่าไหร่ หนึ่งต่อห้าหมื่นนะคะหนึ่งเซนติเมตรต่อของเขาอาจจะเท่ากับห้าหมื่นกิโลเมตรก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาทำลงไปเนี่ยลักษณะจะเหมือนของจริงไหม เหมือนพื้นที่จริงไหม เหมือนแต่เพียงแค่มีขนาดเล็กลงหรือใหญ่ขึ้น เล็กลงเพราะเขาใช้ในการย่อส่วนถูกไหม งงไหมคะ อ่าไม่งงไปต่อเลยนะมาตราส่วนเรียบร้อยยัง เรียบร้อยแล้วไปต่อนะที่สามอะไรนะ สัญลักษณ์อ่าสัญลักษณ์นะคะก็คือเครื่องหมายที่แสดงลงบนแผนที่นั่นเอง เราจะแบ่งด้วยกันห้าประเภทนะคะ สัญลักษณ์จะเยอะนิดนึงเขียนไว้ได้ไหม อ่ะเขียนที่ขีดเส้นใต้นะคะสัญลักษณ์ สัญลักษณ์เนี่ยจริงๆแล้วแบ่งได้มากมายหลายประเภทเลยแต่ว่าแบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆไว้ห้าประเภทอย่างเช่นที่หนึ่งคือแหล่งน้ำสัญลักษณ์ที่เป็นแหล่งน้ำส่วนมากใช้สีอะไรแทน ใช้สีอะไร สีฟ้าสีน้ำเงินได้หมดเลยใช่ไหมสีที่ออกโทนฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเข้มฟ้าอ่อนฟ้าแก่อันนั้นก็จะแสดงระดับความลึกของพื้นที่ทะเลพื้นที่แม่น้ำนั้นๆก็ได้ แต่ถ้าเป็นพวกแม่น้ำลำธารบึงอย่างนี้เขาใช้เป็นอะไร เป็นเส้นสีฟ้าฟ้าใช่ไหมคะ ลักษณะของเส้นก็จะเหมือนกับเส้นทางการเดินของน้ำนั่นเองจะตรงเป็นไม้บรรทัดไหม ไม่ลักษณะก็จะมีการคดโค้งไปตาม ลักษณะของแม่น้ำนั้นๆนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้อีกก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้างที่อยู่บนแผนที่คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วอยู่บนแผนที่มีอะไรบ้างรู้จักไหม รู้จักไหมคะ นักเรียนอาจจะขีดเล็กๆก็ได้แล้วก็เขียนว่าแหล่งน้ำ สองก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นใช้สีอะไรแทนนะส่วนมากรู้ไหม สี สีดำ สีแดงได้ไหม อย่างเช่นแทนอะไรถนนถนนบางที่ใช้สีแดง เคยเห็นไหมถนนในเส้นทาง แผนที่ เรียบร้อยหรือยัง เยอะนิดนึงใช่ไหมวันนี้ ไปต่อเลยไหม อืม สัญลักษณ์ที่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นโรงพยาบาล ใช่ไหมถ้าบริเวณไหนเป็นโรงพยาบาลส่วนมากเขาจะใช้สัญลักษณ์เป็นอะไร เครื่องหมายบวกใช่ไหมคะเครื่องหมายบวกขอโทษหรือว่ากากบาทกากบาทมันจะต้องเป็นไขว้ท่านี้ใช่ไหมเมื่อกี้ครูพูดผิดต้องขอโทษด้วยต้องเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะอ่าเครื่องหมายบวกสีอะไร สีแดงเป็นส่วนใหญ่อันนี้แทนสถานที่ที่เป็นสถานพยาบาลถ้าเป็นโรงเรียนล่ะ โรงเรียนจะมีสัญลักษณ์อะไร รูปอะไรธงชาติไทยใช่ไหมเสาธงที่ตั้งอยู่ใช่ไหมคะมีอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไรอีกอะ สถานีตำรวจสถานีตำรวจใช้สัญลักษณ์อะไรทราบไหม โอ้ยวงกลมแล้วมีดาบใช่หรือเปล่าเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกับเครื่องหมายตำรวจเป็นรูปดาวอย่างเงี้ยนะคะแล้วมีอะไรอีก แล้วแต่ว่าเขาจะกำหนดถ้าเป็นธนาคารล่ะ สัญลักษณ์ของธนาคารรู้จักไหม ธนาคารเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ของธนาคารแต่ละธนาคารเองใช่ไหม เพราะว่าแต่ธนาคารจะมีสัญลักษณ์เช่น ธนาคารอะไรดี อย่างเช่นธนาคารอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นรูปดอกบัวมีไหม อ๋อมีที่เป็นรูปอะไรอีก มีรูปตัวอะไรตัว เค ใช่ไหม เอออันนี้แหละแล้วแต่เราไปดูซิว่ามีหลายมากมายหลายธนาคารเลยนะคะ แล้วมีอะไรอีกที่เป็นสัญลักษณ์ สวนสาธารณะรู้จักไหม รู้จักสวนสาธารณะไหมคะอันนั้นก็จะเป็นสัญลักษณ์คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองอ่ะไปดูต่อแล้วนะ ต่อไปสัญลักษณ์ชนิดที่สาม ก็คือ ลักษณะพื้นที่สูงลักษณะพื้นที่สูงเช่นภูเขาเชิงเขา ใช่ไหม คะสามอันนี้ต่อจากอันเมื่อกี้ไง ต่อจากหนึ่งถึงห้าเมื่อกี้นี้เล็กๆใช่ไหม ขีดเล็กๆไว้นี้ขีดที่สามแล้ว เพราะเมื่อกี้มีสองขีดแล้วใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ขีดที่สามก็มีลักษณะพื้นที่สูงเช่น เชิงเขาภูเขานะคะพื้นที่